สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการบำรุงดูแลอ้อยนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยสำหรับการปลูกพืชชนิดนี้ โดยเฉพาะที่เราจะเจาะลึกกันวันนี้ก็คือเรื่องเอ่อการกำจัดวัชพืช แล้วก็การให้น้ำ จากข้อมูลแนวปฏิบัติที่เราได้ศึกษามาเนี่ยดูเหมือนว่าการจัดการสองเรื่องนี้มีรายละเอียดที่เอ่อน่าสนใจทีเดียวค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาลองกลั่นเอาเคล็ดลับสำคัญสำคัญออกมาให้เห็นภาพชัดๆเลยนะคะว่า การจัดการวัชพืชกับน้ำเนี่ย ถ้าทำถูกวิธีมันจะส่งผลต่อความสำเร็จของการปลูกอ้อยยังไงบ้าง โอเคค่ะงั้นเรามาเริ่มที่ประเด็นแรกกันเลยนะคะ เรื่องการจัดการวัชพืชเนี่ยข้อมูลเหมือนจะเน้นมากเรื่องช่วงเดือนแรกๆทำไมคะทำไมช่วงนี้มันถึงสำคัญเป็นพิเศษเหรอคะ
ครับสำคัญมาก ๆ เลยครับ ในช่วงเอ่อประมาณศูนย์ถึงห้าเดือนแรกเนี่ยหน่ออ้อยเขาเพิ่งจะเริ่มงอก เพิ่งจะตั้งตัว ทีนี้ถ้ามีวัชพืชขึ้นมาเยอะๆเนี่ยมันก็จะมาแย่ง แย่งทั้งน้ำแย่งทั้งธาตุอาหารไปจากอ้อยโดยตรงเลย ผลก็คือทำให้อ้อยมันไม่สมบูรณ์นะครับ โตช้า ซึ่งแน่นอนว่ามันกระทบกับผลผลิตตอนท้ายชัดเจนเลยครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าเป็นการแข่งขันกันตั้งแต่เริ่มเลยนะคะเนี่ย งั้นการจัดการก็ต้องรวดเร็วมาก
ถูกต้องครับ ต้องไวเลย แนวทางที่เขาแนะนำกันมาเนี่ยก็คือควรจะใช้วิธีผสมผสานกันไป คือมีทั้งการใช้สารเคมีที่เอ่อเหมาะสม แล้วก็การใช้เครื่องมือ อย่างเช่น พวกรถไถเล็กที่ติดอุปกรณ์กำจัดวัชพืช หรือบางทีก็อาจจะต้องใช้แรงงานคนเข้ามาช่วยเสริมด้วยซ้ำที่สำคัญคือต้องเริ่มควบคุมทันทีหลังจากปลูกเลยนะครับ แล้วก็ต้องดูแลต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แม้ว่าอ้อยจะเริ่มโตเริ่มแตกกอแล้ว ก็ยังต้องคอยดูอยู่ เพื่อให้แน่ใจว่าอ้อยเราเนี่ยได้เปรียบในการเติบโตเต็มที่จริง ๆ ครับ
ๆ อืม เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้ขยับมาดูอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องน้ำ ดูเหมือนข้อมูลเรื่องปริมาณน้ำที่อ้อยต้องการนี่ เออ ก็มีรายละเอียดที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ เรื่องน้ำนี่ก็น่าสนใจ อ้อยเนี่ยจริง ๆ เป็นพืชที่ต้องการน้ำค่อนข้างเยอะนะครับ อย่างน้อยที่สุดเลยเนี่ยคือปีละ แปดร้อยห้าสิบมิลลิเมตร แต่ว่ามันมีจุดที่น่าสนใจที่งานวิจัยเขาชี้ไว้นะครับ คือการที่อ้อยได้รับน้ำในระดับที่เอ่ออาจจะน้อยกว่า พัน มิลลิเมตรต่อปีนิดหน่อยเนี่ยกลับกลายเป็นว่าช่วยเพิ่มผลผลิตได้ประมาณ ห้าถึงสิบ ตันต่อไร่เลยทีเดียว
โห จริงเหรอฮะ น่าสนใจมากเลย ที่ว่าน้ำน้อยลงนิดหน่อยกลับให้ผลผลิตเพิ่มขึ้น แล้วอย่างการให้น้ำเสริมล่ะคะจำเป็นมากน้อยแค่ไหนคะ
จำเป็นมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในหน้าแล้ง หรือช่วงที่ฝนมันทิ้งช่วงไปนานๆเนี่ย การที่เราให้น้ำเสริมเข้าไป โดยเฉพาะในช่วง หก เดือนแรกของการเติบโตของอ้อยนะครับ จะช่วยเพิ่มผลผลิตได้อย่างมีนัยสำคัญเลย แต่ก็มีข้อควรระวังคือ อย่าปล่อยให้ขาดน้ำนานเกินไป โดยเฉพาะถ้าเกิน ยี่สิบ วัน อันนี้ผลผลิตจะลดลงอย่างชัดเจนเลยครับ
อ๋อ แสดงว่าไม่ใช่แค่เรื่องปริมาณน้ำอย่างเดียว แต่จังหวะเวลาในการให้นี่ก็สำคัญมากๆเลยนะคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ แล้วพอยิ่งอ้อยเข้าสู่ช่วงสะสมน้ำตาล คือประมาณเดือนที่ หก ถึงเดือนที่ สิบ นะครับ ช่วงนี้ความต้องการน้ำของอ้อยจะเริ่มลดลง แล้วเขาจะทนแล้งได้ดีขึ้นด้วย อาจจะทนได้นานถึง สามสิบ วันเลยทีเดียว แล้วก็มีอีกเคล็ดลับสำคัญเลยนะครับ คือก่อนที่เราจะเก็บเกี่ยวสักประมาณ สอง เดือน ควรงดการให้น้ำไปเลย เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ตัวอ้อยเนี่ยสร้าง แล้วก็สะสมความหวานหรือค่า ซี ซี เอส ให้ได้สูงสุด ซึ่งการงดน้ำช่วงสั้นๆ แบบนี้ ส่วนใหญ่มักจะไม่กระทบกับปริมาณผลผลิตรวมเท่าไหร่ครับ
ฟังดูแล้วการจัดการน้ำนี่ก็ซับซ้อนกว่าที่คิดเหมือนกันนะคะ ต้องดูทั้งปริมาณ ทั้งจังหวะเวลาให้มันตรงกับช่วงการเติบโตของอ้อย แล้ววิธีการให้น้ำจริง ๆ ในแปลงล่ะคะ มีแบบไหนบ้างที่เขาแนะนำกันคะ
หลักๆ ที่นิยมใช้กันก็จะมีอยู่ สาม วิธีครับผม วิธีแรกก็คือการให้น้ำตามร่อง หรือ furrow irrigation วิธีนี้ข้อดีคือต้นทุนเริ่มต้นมันต่ำทำได้ไม่ยาก แต่ก็มีข้อจำกัดนิดหน่อยคือ ต้องปรับพื้นที่ให้ค่อนข้างเรียบเสมอกัน
อืม
วิธีที่ สอง คือ ระบบสปริงเกอร์หรือแบบพ่นฝอย อันนี้ก็จะยืดหยุ่นขึ้นมาหน่อย ใช้ได้กับสภาพพื้นที่แล้วก็ดินที่หลากหลายกว่า
ค่ะ
แล้วก็วิธีที่ สาม อันนี้ถือว่ามีประสิทธิภาพการใช้น้ำสูงสุดเลย ก็คือระบบน้ำหยดหรือ drip irrigation ประหยัดน้ำที่สุด แล้วก็มีข้อดีมาก ๆ อีกอย่างคือ เราสามารถให้ปุ๋ยไปพร้อมกับการให้น้ำได้เลย ที่เรียกว่า fertigation นั่นแหละครับ
อ๋อ สะดวกเลยนะคะ สรุปแล้วก็คือว่า ทั้งเรื่องการควบคุมวัชพืชอย่างทันท่วงทีตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เลย กับเรื่องการจัดการน้ำอย่างชาญฉลาด ทั้งเรื่องปริมาณที่เหมาะสม ช่วงเวลาที่ถูกต้อง แล้วก็วิธีการให้ที่ถูกวิธี ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นปัจจัยสำคัญจริง ๆ ที่จะช่วยปลดล็อกศักยภาพการให้ผลผลิต แล้วก็คุณภาพของอ้อยได้อย่างเต็มที่เลยนะคะเนี่ย
การที่เราจะปรับเปลี่ยนไปใช้เทคโนโลยีการให้น้ำที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น อย่างเช่นเอ่อระบบน้ำหยดเนี่ย ถึงแม้ว่าต้นทุนเริ่มต้นมันอาจจะสูงกว่าวิธีอื่นอยู่บ้าง มันจะกลายเป็นทางเลือกที่เอ่อจำเป็นมากขึ้นหรือเปล่าสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกอ้อยในบ้านเราในอนาคต แล้วเราจะสร้างสมดุลยังไงระหว่างเรื่องต้นทุนที่อาจจะเพิ่มขึ้น กับเรื่องความยั่งยืนของการผลิตอ้อยในระยะยาว อันนี้ก็เป็นคำถามสำคัญสำหรับอนาคตที่เราต้องช่วยกันคิดต่อครับ